มาแล้วครับผม รถกระเบื้องนะครับ แชวัดนะครับขนมานะครับ อ่า เป็นไปตามคาดครับว่าต้องเป็นกระเบื้องนะครับ เอาละครับ นี่ครับ คือเป็นกระเบื้องนะครับเหมือนกัน เหมือนชุดแรกนะครับ เรียงกระเบื้องแล้วนะครับ ดูแต่ละคนครับ ทำ เออ เออ ความผิดความถูกแล้วบัดนี้เอา โอ้ ใส่บ่ถือนะครับใส่บ่ถือครับใส่บ่ถือ ปูกระเบื้องบ่เป็นครับ ก็มี ผู้ที่มานวดด้วยนะครับช่วงบ่ายครับ นวดเสร็จก็จะประคบน้ำแข็งนะครับคุณพี่ที่มาเมื่อวานนะครับ ที่มาเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็มาวันนี้ก็มาอีกวันหนึ่งครับ อ่าทำเสร็จแล้วเข้าห้องแต่ละคน คนหัวเราลงขา ใจบุ๋มพร้อมบันนี้แหละ
ลดไปสองกิโลแล้ว
โอ้ เสียงว่าเราไปสองกิโล คนอีกเที่ยวหนึ่งเนาะ
เที่ยวนึง
อืม อืม เงี้ ไม่ต้องใช้เหล็กเยอะนะครับนี่ รุ่นนี้อิฐเลยนะครับ อ่าเอาอิฐเป็นขาตั้งนะครับแล้วก็เหล็กเส้นยาวเลยนะครับ จะมืดๆหน่อยนะครับ
แบบนี้หนีมาได้เลย นักเรียนอย่างมีความจำ ออกปุ๊บ
ก็จะขยับขยับขยายออกมานะครับ ช่วงบ่ายก็หลังจากที่มีการนวดเสร็จนะครับก็จะปลูกนะครับ ไอตัวเล็กนะครับรุ่น ที่สามนะครับ ก็จะเอามาเรียงกันอยู่ตรงนี้นะครับที่เตรียมไว้นะครับ ที่จัดเตรียมไว้ที่ผมได้บอกไว้ตั้งแต่หลายๆคลิปนะครับ ก็จะออกมาเรียงกันนะครับ อ่า ก็จะได้ดูกันนะครับ
ไม่เกี่ยวกับหนูเรื่อง นี่แกดูสุดท้ายไม่ถูกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
ทำไปด้วยนะครับบ่นไปด้วยหัวเราะไปด้วยครับ แก้เครียดเบิกบาน เออ
จะเดินลงดิ
เออฮึบฮึบพรุ่งนี้ก็บ่นโอ้ยปวดแขน
สู้
ไป ไปโชคดีโชคดี
เอาไปไป
เอาไปไว้วัดเด้อ เอาไปไว้วัดไม่ต้องเอามาดอก นี่นะครับเอามาอีกนะครับ เดี๋ยวมาอีกนะครับยังไม่พอครับผม
สี่จุดสี่ห้า
ถ้าไม่ลงนี่จะลืมไหมนี่ ลืม
คนคนไม่ลงอ่ะไม่ลืม
คนไม่ลงไม่ลืม
แต่คนไม่ลงไม่ได้มาเอาออก
อืม
แกชื่ออะไรก็ไม่รู้แหละเขียนชื่อตั้งชื่อให้แกใหม่
จำได้อยู่หรอกผมจำได้อยู่ แกมาเมื่อวานนี้ จำได้แกได้ละ สิบสี่จุดสี่ห้า เวลาน้ำแข็งออกนะครับ มามามานั่งเล่นข้างนอกนี่
ตามมาแล้ว
โอ้ที่เก่าเวลาเดิมครับ ออกแล้วว่ามันสิได้กลับมาหาผมคือเก่า
สามมือสามมือ
สามมือ สามมือเด็กกลับบ้านครับเดินมาเช็คอาการซื้อครับผม มาเช็คอาการนะครับ
ไอ้ ไอ้ผู้ใดโทรไปตามสร้างตัดผมอันนี้
ฮะ
ตัดผมอยู่วะ
ตัดจากตัดอยู่แล้วมีแต่เหี้ยหมดแล้วพูนั่งอยู่บนที่ ให้อยู่กาใส่หมดแล้ว
ว้ายปูเด้
พี่ปูที่แต่ว่ามือ ตัดมือนี้บ่มืออื่น
มันนี่แหละ
มือนี้
หมดและเด้หมดงานและเด้
เขาสิมาให้บ่ล่ะ
เดี๋ยว
เพิ่นว่าเพลงได้ล่ะเข้าไปเนี่ย
ฮะ
เพิ่นว่าเพลงใด
เกือบ
ฮะ
เกือบสิเขาขึ้น
เส้นจอ
เนียน
โอ้เส้นวันชิด
กับให้ผมย่างหลายโพด
แม่นแล้ว บอกว่าให้อยู่ซื่อๆซะก่อน นอนอยู่คนขี้ข้าน
ว้ามันไปตั้งแต่ขึ้นรถไปจนนี่เนาะ
เอ
รถตกหลุมตก
อ แม่นแล้ว
ถนดีเนาะถนน
โอ้ยก็แม่นแล้ว
เสร็จแล้วไอ้ ไปถึงบ้านก็ ก็อยากอยู่บ้านเนาะอยากมาสวนอย่างเงี้ย ครับมอเตอร์ไซค์มาส่งสวนก็ลุกตุ๊กตุ๊กแต่ละตึกตึกเลย
กลับบ้านกับไปสวน
แม่น
ไปสวนก็เลย กึบคือเก่า
บ่บ่ได้กึบ
เส้นมันชิด
รถมันตก
<laughs> บ่ได้กึบแล้วครับเส้นมันชิดครับ
โอ้ยเศร้ากินมาตั้งแต่สิบแปดพฤษภาแล้ว จนเดี๋ยวนี้ยังไม่ทันได้กินอีกเลย หายนั่นแหละ เนี่ย
เป็นอาการเส้นชิดนะครับนี่ขนาดชิดนะครับ เส้นจอซื่อๆนะครับนี่ แต่มันเข่าคือเก่าบ่โอ้ยรอบสองนี่จังกว่าเก่านะครับ ว่าระบมมาแล้วนะครับ เข่ารอบสองนี่คักกว่าเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้ยังเพียงแต่ว่าเขาย่างหลายแล้วก็ เส้นมันตึงหมอบอกเส้นตึง
ครับ
เลยให้อยู่สักสามมื้อ
สามมือ
เออ พอดีเมีย
อ๋อ
ว่าให้ไอ้ หมอดาว
เออทำไมเราเป็นอย่างเราคือได้เข้าคือกัน
ตา ตามองบ่เห็น
โอ
ตามั้นตาผ้า แล้วไปหาหมอหลายที่หลายทางแล้วมัน หาหาสาเหตุบ่เห็น
อืมก็เลยเพิ่นเน้นให้
หมอนัดหมอนัดไอ้ เขาอุโมงค์มัน ที่ยี่สิบเจ็ดนี่แหละ
อืม
เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวมียาทำให้ดูนอนสักสามวันยาโปะ
แม่นอยู่นี่เพิ่นเคยเฮ็ดอยู่
เออยา
เฮ็ดให้หลายคนแล้วตัว
เป็นไมเกรนน้ำ
ครับ
ตานี่นะ
เพิ่นเคยเฮ็ดให้หลายคนแล้ว
ก็เลยให้กลับไปคุณเป็ดคุณหมาคุณไก่
ครับ
เอาเสื้อผ้ามานอนนำกันนี่แหละสามมื้อ
อืมอยู่นำกันนี่แหละครับ จะได้ดูแลกันนะครับ ขนาด ผม ผมบ่ได้โปะเด้แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเส้นประสาทให้ ตอนนั้นผมตาลาย มันนั่นเบิ่งเพจหลาย นี่ตามลายบัดนี้ มันมัว
จับบอกจับเสร็จ
ครับเพิ่นก็เบิ่งเบิ่งอั่นส่วนบนนี่ล่ะเพิ่นจับจั่งใดของเพิ่นดอก เซาตั้งแต่พุ่นเลยบัดนี้
คือ
มิดอิงติ่งเลย
ไมเกรนน้ำมอตอนนั้นบ่
บ่ครับมันตามันมัวซื่อแล้วมันปวดตามันมองบ่เห็น
จับเส้นบ่ได้โปะตาบอก
บ่ครับแต่ว่าอันนี้น่าสิได้โปะ
โปะยาเห็นหน่อย
ครับ
ตำยาตำ
ครับผมแม่น่าสิได้โปะนะแต่ผมมันเฮ็ดเส้นไหนซื่อ
ต่อกระจกเพิ่นเฮ็ดได้บ่
บ่รู้คือกันนะครับ บ่เคยเห็นเพิ่นเฮ็ด ต้องถามมันเบิ่ง โอ้ รถผู้ใดน้อเนาะ โอ้มาแล้วครับรอบสอง เอากระเบื้องครับ เอากระเบื้องครับไปเอากระเบื้อง เอากระเบื้องมาใส่นี่นะครับ
ปลูกผักบ่
ครับผมปลูกผักออร์แกนิกครับ อ่า โอ้คนงานชั้นเยี่ยมครับ คนกันสัญญอดด้วยกัน
ได้บอกปวดเน้นปวดเนี่ย
เออ ปวดอยู่แล้วปวดก็ต้องเฮ็ดละ
เฮ้ย
เฮ็ดซอยกันนะครับเที่ยววัดผู้เดียวก็บ่ไหวละ ตายแท้ๆ หมาคืออื่นเพราะหมา
เสียงหมาบ่
หมามันได้เวลาครับมันหิวข้าวมัน
เสียงเหมือนคนบ่
ครับ
แกมามือแรกอะ
ได้เวลามันเอาหรือตัว
แม่นในตัวขาเป๊ะๆนั่นน่ะ
บ่แม่นครับเพิ่นเลี้ยงมาต่างหากครับ
โอ้ยหมาหน่อย
หมาน้อยอยู่ในคอกครับผม
เออ ห้องเหมือนคน
มันได้เวลามันยามมันหิวมันจังซี่ล่ะแต่มันตาบอดเด้
เพื่อ
ครับ ตาบอด เนี่ยมาเห็น
ใช่ป่ะเสียงเหมือนคนเลยเหมือนเสียงเหมือนเด็กหน่อย
เออ เสียงมันเล็กน้อย นี่ครับพ่อครับพ่อไปได้ถึงอาทิตย์บ่นี่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ประมาณอาทิตย์
อาทิตย์หนึ่งอืม
ก็ไปไปวันเสาร์
วันเสาร์มื้อนี้มื้อนี้ก็วันมื้อนี้วันอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งพอดี
หรือว่าอาทิตย์เนี่ย
อ๋อ เปอร์เซ็นต์ทิศนะครับ บอกว่าอยู่ซื้อบ่อยู่ครับ ไปให้ไปหน้าคุณนะ ว่าเขาพากิโลตกหลุม เป็นธรรมดานะครับ ว่าแต่ไผละแม่นผมก็อยากไปเบิ่งนะครับแนวเห็นแนวสร้างไว้เนาะ เออ นี่ครับชีวิตยังบ่ บ่สิ้นมันก็ต้องดิ้นคือว่าล่ะครับพี่น้องเอ้ย ก็ต้องหาปองไปจนได้ล่ะครับ เจ็บปานใดก็ต้องไปเบิ่งนะครับ มองมาพักแล้วนะครับ เป็นกำลังไวๆไปแล้ว มาติดตามกันต่อไปครับ ว่าเขาจะทำยังไงกันอีกนะครับ